ในการทำสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจมั่น เราเอา จิตผู้รู้ จิตของเราเนี่ย ให้มาตั้งมั่น อยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรกายของเรา อยู่กับกาย กายมีอะไรได้บ้างลมหายใจก็ได้การเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้การทำงานในปัจจุบันก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้เคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรนั่งอยู่เฉยๆตอนนี้ เราก็ รู้สึกลมเข้าลมออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเรื่องของอานาปานสติ ทำอย่างไร พระองค์ก็ให้ เอาจิตมารู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกนะ พระองค์บอกว่าเมื่อหายใจเข้ายาว เราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกสั้น ให้เราเนี่ยทำความรู้พร้อมเฉพาะ
Nice to meet you.